สวัสดีครับวันนี้มีเคส ลูกไก่ขาถ่าง นี่ครับขาถ่าง ก็ เหตุผลเพราะว่า แม่เขาฟักออกไปละ10ตัวแล้วตัวเนี้ยมันเพิ่งเจาะแล้วแม่มันพาลงรังเราก็เลยต้องเอามาฟักเอง แต่พอฟักออกมาปุ๊บ เขาดิ้นออกไปข้างนอก แล้วไปอยู่ที่พื้นที่ลื่นๆของตู้ฟัก <coughs> ก็ทำให้เขาต้องเกร็งเท้าตลอดแล้วก็ขาถ่างไปแล้วครับเราจะมา รักษา อย่าใช้คำว่ารักษาเลยเขาใช้คำว่าแก้ไขแล้วกัน ด้วย2สิ่งนี้ครับ หลอดเอเนี่ยหลอดกินนมอ่ะ หลอดนมกล่องแล้วก็หนังยาง นี่ครับก็ให้ดูอีกทีแบบขาเขาถ่าง คือเราต้องรีบทำนะครับเพราะอันนี้คือเพิ่งฟักเมื่อ สักประมาณ เช้ามืดนี่เองคือขนยังออกเปียกๆไปเลยโอเคเดี๋ยวเราจะทำ มาดูวิธีการทำครับ ก่อนอื่นครับเราก็ต้องตัดหลอดกินนมกล่องเรานี่แหละครับ ให้สักประมาณนี้ครับสักประมาณไม่ห่างขาเขามากอุ้ยกล้องไม่โฟกัสต้องขอโทษด้วย ก็นี่ครับ ไม่ห่างมากเอาแค่พอดีขาเขาได้สักประมาณสัก2 เซนครึ่ง ประมาณนิ้วหนึ่งประมาณนี้ครับ แล้วเราก็จะมาเอายางใส่เข้าไปข้างใน โอเคเดี๋ยวใส่ยาง นี่ครับ เอายางใส่แล้วมันจะเป็นลักษณะนี้ นี่เป็นลักษณะนี้เอายางใส่เข้าไปข้างในครับ แล้วเราก็จะมาเอา ฝั่งนี้กับฝั่งนี้ใส่ที่ขาเขา ภาพมันจะออกเหมือน เป็นทารุณนิดนึงแต่ว่านี่เป็นการช่วยเหลือครับแล้วมันได้ผลจริงๆเพราะว่าตัวผมเอง ทำมาแล้วหลายตัวก็หาย หลายตัวครับ ใช้คำว่าหายทุกตัวดีกว่า แต่ว่าเขาอาจจะไปโตแล้วตายอันนั้นอีกเรื่องหนึ่ง คือตอนนี้คือขาเขาถ่างมากเห็นไหมครับเพราะว่าด้วยความที่ว่า ผมใช้เป็นตู้เย็นเนาะมันก็จะมีความลื่นแล้วคราวนี้เขาดิ้นออกไปข้างนอกผ้า โอเคเราก็จะมาแก้ไขแต่บอกก่อนว่าต้องรีบทำ เพราะว่าขาเขายังอ่อน คือถ้าเกิดสมมติถ่างไปแล้วสัก 4-5 วันอาทิตย์หนึ่งอะไรเงี้ยก็จะยากละ อาจจะขาเข้ารูปแต่อาจจะไม่สวยเหมือนเดิมแต่ถ้าเกิดเรารีบทำ เขา จะ กลับมาเป็นเหมือนเดิมแล้วเดินได้ปกติ นะครับเดี๋ยวจะไปใส่ที่ขาเขาให้ดู แล้วก็ปล่อยเขายังอยู่อย่างนั้นเลยเป็นการดัดรูปขาเขา คือเขาก็จะเดินไม่ได้นั่นแหละครับเขาก็จะเดินไม่ได้หรือเดินได้ก็จะแบบ ยังไงอะถ้าเดินได้ก็จะทุลักทุเลหน่อย แต่หลักๆที่ทำมาก็คือไม่เดิน แรกๆเนี่ยคือเดินไม่ได้ ก็ค่อยก็จะดิ้นไปดิ้นมางั้นแหละแต่ว่ากระดูกเขาก็จะเข้ารูป ใส่ไว้ประมาณ 3-4 วัน พอกระดูกเขาเริ่มแข็งเขาก็จะเริ่มหาย โอเคเดี๋ยวเราจะไปใส่ให้ดูครับ นี่ครับใส่เป็นลักษณะนี้ ลักษณะนี้เลย คือเราจะไม่ให้หลอดสั้นเกินไปหรือยาวเกินไปถ้าเกิดสั้นเกินไปมันก็จะหลวม แล้วเขาก็จะจิกหนังยางออกจากขาได้แต่ถ้าเกิดยาวเกินไปมันก็จะ ทำให้ช่วงเนี้ย ช่วงหนังยางเขาเนี่ย แคบ แล้วก็เขาก็จะเจ็บข้อขาเขาก็จะยืนอย่างนี้ นะครับ เป็นการบังคับขาเขา ไม่ให้แบะออก นี่ครับลักษณะนี้เลย มันก็จะมีหลายสูตรแล้วบางสูตรเขาก็จะใช้เป็นก๊อตเทปแปะที่ฝ่าเท้าไปเลย อันนั้นคือเขาก็จะเดินไม่ได้เขาก็จะขยับไม่ได้เลยมันจะตึง แต่อย่างนั้นจะหายเร็วแต่ว่า มันจะขาดการเขาเรียกไงขาดอิสระในการดิ้นของเขา แบบนี้คือเขายังดิ้นได้นี่ครับเขาก็ยังเดินได้นิดหน่อยเขาก็ยังอยู่ในท่านี้แหละครับ นะครับ อีกประมาณ3วันเขากระดูกเขาก็จะเริ่มตั้งเพราะว่าเขาถูกบังคับกระดูกไว้ โอเคครับคลิปนี้ หากมีประโยชน์ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยแล้วกันก็ นี่ครับ วิธีแก้ง่ายมาก แต่มีคำเตือนนิดนึงว่า ไม่ใช่คำเตือนไง มี เขาเรียกว่าอะไร มี ข้อควรคำเตือนหรืออะไรอย่างเงี้ยไม่รู้เขาเรียกว่าอะไรนะ ว่าควรจะต้องทำตั้งแต่เขาออกจากไข่ หรือ ไม่ควรให้เขาเกิน3วันอ่ะ3วันนี่ก็น่าจะยากแล้ว ถ้าเป็นไปได้คือออกจากไข่มาขนแห้งคือทำได้เลย โอเคครับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้ ครับก็ผ่านมาแล้วประมาณ1วันกว่าๆเพราะว่าตอนคลิปถ่ายทำนั้น อยู่ประมาณ9โมงหรือ10โมงนะครับแต่ตอนนี้เป็นเวลา5โมงครึ่ง5โมงเย็นครับ ก็ผ่านมา1วันกับอีก ประมาณครึ่งวันประมาณวันครึ่ง โอเคเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าที่เราทำไว้น้องมันจะเป็นยังไงบ้าง นี่ตอนนี้คือตั้งยืนได้แล้วอ๋อขยับไปด้วย โอเควิ่งได้ครับวิ่งได้แล้ว นี่ยังติดอยู่ที่ขาอยู่ โอเคเดี๋ยวเราจะเอาออก น้อง เดี๋ยวเอาออกก่อนนะครับภาพมือเดียวไม่ถนัด โอเคครับก็เอาออกมาแล้ว เดี๋ยวมาดูน้องกันว่าน้องจะวิ่งได้ไหมเห็นไหมสู้ด้วย ก็ขาเป็นปกติครับนี่ปกติแล้ว เป็นปกติที่ไม่ถ่างแล้วครับ นี่ เป็นลูกไก่ชนครับ ก็นี่เดินได้ปกติจากเมื่อวาน ที่เดินแทบไม่ได้เลยเพราะว่าขาถ่าง วิ่งได้ไหม นี่ โอเคเยี่ยมยอด ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับหากคลิปนี้มีประโยชน์ เพียงแค่2สิ่งหลอดกับหนังยาง ทำให้ขาไก่กลับมาเป็นเหมือนเดิม โอเคสุดยอดบ๊ายบายครับ โชว์ตัวอีกทีนึงไอ้ตัวเล็ก